ต่อไปนะคะก็จะเป็นอาหารมื้อเช้าวันที่สามแล้ว
อาหารทุกอย่าง อย่ากินทิ้งขว้าง เป็นของมีค่า เป็นของมีค่า ผู้คนอดอยาก ผู้คนอดอยาก มีมากหนักหนา มีมากหนักหนา สงสารบรรดา สงสารบรรดา เด็กตาดำดำ เด็กตาดำดำ กินแซ่บหลายเด้อ กินแซ่บหลายเด้อ
นี่นะคะเราก็มาอยู่ที่กล่อง iPad แล้ว วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศ นะ มาเร็ว <coughs> นี่นะคะเจอเพื่อนนี่มาเลย เออเออ น่ารัก อืมโอเคค่ะเดี๋ยวเรากลับไปกล้องโทรศัพท์กันต่อ เราจะรวมวงกัน
คนที่เคยอยู่เคียงแต่วันนี้เขาอยู่ที่ไหนเจ้าลมไปเจ้าลมพัดไป ใส่เสื้อสีแดง เอ้าเตงเตงเตงนุ่งกางเกงใส่เสื้อสีแดง สีแดงแสงตะวันสีแดงแสงตะวัน มันใช่เรื่องไหมมันใช่เรื่องไหม อ่า ใช่อย่างนี้ก็แปลว่า กระโดดไงพี่อ่า นาโนจัดเลย น้องชายพี่พา มันจะมีอภิสิทธิ์พิเศษไม่ได้
รอพี่เปียโนโดนอยู่นะ นี่นะคะเราก็ไปล้างถ้วยมา ล้างจานมานะคะ เราก็กำลังจะไปขึ้นรถกันค่ะ แล้วก็กลับกันแล้วนี่ นี่นะคะเราก็ได้ขึ้นมาบนรถแล้วนะคะ เดี๋ยวรอเพื่อนขึ้นมา
เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอ แลกเบอร์โทร โอ้โอ้ เออเออเออไปเบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแต่แต่แต่ว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่าไม่ไม่